สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับพี่นนท์ในรายการ Evoland Evo นี่มาจากคำว่า evolution ที่แปลว่าพัฒนาการวิวัฒนาการแล้วก็ land ที่แปลว่าแผ่นดินนั่นแหละ แผ่นดินแห่งการวิวัฒนาการหรือโลกก็ได้นะบางที Legendary Edition นะครับเป็นตัวรวมระหว่าง Evoland 1 กับ 2 นะครับเราก็เอามาชุดนี้ไปเลยทีเดียวมันจะได้นี่ไง Evoland 1 กับ 2 เราเล่น 1 ก่อนตามเนื้อเรื่องมันผมไม่รู้ว่ามันจะต่อเนื่องกันไหมคิดว่าต่อแล้วนะครับคุณมาถูกทางแล้วเหมือนว่าจะมีกล่องให้เปิดได้อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอครับ โอเค you got the left direction อ๋อมันไปได้แต่ทางขวาเมื่อกี้อันนี้เราไปซ้ายขวาได้แล้วอ๋ออย่างนี้เลยเหรอคุณพบกับ 2D movement อ๋อมันปลดล็อกไปทีละอย่างไว้คุณ ได้ยินว่าเกมนี้มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆตามที่เราเล่นนะ คุณ scrolling ได้แล้ว โอเคครับมันจะได้ กล้องหมุนตามนะครับเปลี่ยนฉากได้แล้วอันนี้มีอะไรไหมยังไม่มีอะไรเลยตอนนี้เรากดอะไรไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ผมเสียบจอยเล่น เฮ้ทางนี้ไปอะไรไม่ได้มันก็มีทางเดียวแหละนะ โอเคเดี๋ยวลองดูครับ ตรงนี้ คุณเปิด Sound Effect แล้วได้ Sound Effect มาแล้วโอเคขอบคุณนะครับ เราทำอย่างอื่นไม่ได้เลยปะ Return to main menu โอเคมีแค่เมนูเดียวเท่านั้นนะครับกดปุ่มอื่นไม่ได้เดี๋ยวมันคงปลดล็อกมาอีกอะแหละ Smoother Scrolling โอ้เลื่อนแบบดีขึ้น ตรงนั้นมีกล่องไม่มีหมายถึงว่าไปไม่ได้ ค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้เกมเดี๋ยวมันก็พัฒนาตัวเราเองด้วยเหมือนกัน ได้ดาบมาแล้ว ไว้ตัดหญ้าพุ่มไม้ต่างๆหรือว่าสู้ monster ก็ได้ ตรงนี้ผมตัดได้ไหมกดอะไรตัดสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจึกๆไม่ได้งั้นแสดงว่าทางเก่ามันมีหญ้าอยู่ ถ้านั่นคือหญ้านะ ผมไม่แน่ใจว่านั่นคือหญ้าหรือไม่เนี่ยใช่หญ้าไหมใช่ด้วยนะเนี่ย ว้าว ได้ดวงดาว ให้เก็บดวงดาวทั้งหมดอ๋อ Hidden Stars ใน Evoland แห่งนี้นะครับ มันไม่มีเพลงมันเงียบๆแสดงว่าเดี๋ยวมันต้องปลดล็อกเพลงทีหลังแน่เลยนะผมก็เดาเอาเพราะมัน Sound Effect เพิ่งมาเหมือนกันอันนี้ ปลดล็อก monster แล้วนะครับอย่าไปสู้กับมันอ๋อ ก็ได้ ฮะ หมายถึงว่าอย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปสัมผัสมันอ๋องี้นี่ ผมดูทิศทางมันก่อน เอ้า นี่แน่ แล้วด้านล่างโอเคไม่มีอะไร ค่อยๆไปนะครับคุณปลดล็อกเพลงแล้วเรียบร้อยโอ้ Evoland Tune เดี๋ยวดูซิ นี่อะไร จุด save ปะเนี่ย ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูก่อน ตรงนี้มีอะไร เดี๋ยวรอมอนลงไปก่อน ปลดล็อกเป็นสีแล้ว โอ้ ตอนนี้เป็นสี 16 บิตนะครับ สี 16 สี เอาเว้ย เมื่อกี้มันขาวดำเว้ย เกมรุ่นเก่ามันก็จะเป็นเกมแบบนั้นเนาะ มีแค่ภาพขาวกับดำก็คือเป็นจุดดำขึ้นมานั่นเอง ตรงนี้อะไรอ่ะ ยังเอาไม่ได้ใช่ไหม มันมีเพลงแล้วเราอยากจะปรับระดับเสียงได้ไหมไม่ได้ด้วย สงสัยมันต้องรอปลดล็อก option หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ค้างคาวค้างคาว เฮ้ย มันเฉียงได้ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมไม่ได้ นี่ โอเค โอ้โห อะไรวะ มีงี้ด้วย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ นี่ก็คือความยากของเกม <laughs> ลงมาหากล่องไอ้ตรงนี้มันเหมือนเป็นหินให้แบบทุบได้ นี่อะไรอีกอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ค่อยๆเดินนะครับผู้ชม ไหนดูซิรอบๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวกล่องวอลเลอร์เลย ออกมาเท่าเดิมนั่นแหละ ได้ดวงดาวอีกแล้ว แป๊บหนึ่ง อ้าว อ๋อ เป็นเนื้อเรื่องเหรอ เนื้อเรื่องสั้นๆ แปลทีหลังภาคไม่ทัน โลกสงบสุขมาหลายศตวรรษแล้ว แต่ว่าปีศาจร้ายก็ได้มาก่อกวนโลกอีโวแลนเดียอีกครั้ง คุณคือหนึ่งในสมาชิกภาคีนักรบมังกรที่เหลือรอด มีเป้าหมายเดินทางรอบโลกเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และต่อสู้กับความชั่วร้าย หลายร้อยปีที่ผ่านมา คุณคงเบื่อจะแย่อยู่แล้วเพราะไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะมายืดเส้นยืดสายกันอีกครั้ง ปลดล็อก Storyline เมื่อกี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับ โอ้ เป็นบทนำเข้าสู่เกม โอ้ อย่างนี้นี่เอง คุณปลดล็อกสีแบบ 256 บิต โอ้ 256 สี มันก็จะเริ่มละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูซิ มันก็จะเริ่มแบบมีเงา มีแสง มีอะไรงี้ สีก็จะมีเข้มอ่อน แต่ว่าค้างคาวนี่ผมกลัวมันอยู่นะ เอ้ย โอเค โอ้ มาเลย มาเลย โอเค เอ้ย เอ้ย เกือบ โอ้โห เกือบไปแล้ว แป๊บหนึ่ง ตรงนี้เราต้องเดินให้ อ๋อ นี่ไงกล่องเราพลาดได้ไง คุณปลดล็อกป้าย อ่านป้ายนะครับ กด X อ่านป้าย หมายถึงว่ากดกากบาทนะ This path is reserved ที่ตรงนี้มันไปไม่ได้นะ ต้องเป็น adventurous ที่ agile ก่อน ที่แบบว่าคล่องแคล่วก่อนมั้ง agile นี่ก็แบบ agility มันมาจากคำเดียวกันนะ agility เดี๋ยวลองดูตรงนี้ป้ายเขียนว่า ทางเดินถูกบล็อกโดย stone อ๋อ ถูกหินที่แบบ dimensional stone เหรอ dimensional stone โอเค ก็ไปจากทิศอื่นก่อน ปลดล็อกพื้นที่ เดินทางแบบสมบูรณ์แบบได้แล้ว ปลดล็อกการเดินเคลื่อนที่อิสระ ว้าว เราเดินได้เหมือนไอ้นี่แล้ว ค้างคาว แต่ว่าก็ยังแทงขึ้นลงอยู่ดีนะ แป๊บนึงผมไปดูก่อนว่ามัน เรามีพลาดอะไรป่ะ ไอ้ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ มันยังไม่ได้ปลดล็อกตรงนั้น แล้วผมต้องไปตรงไหนต่อวะ มัน directional stone หรือเปล่าไอ้เมื่อกี้ป่ะ เดี๋ยวผมไปเช็คข้างบนอีกทีหนึ่ง ไม่แน่ใจเว้ย ไหนดูซิดิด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 เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้ป่ะ อันนี้ไง ต้องคล่องแคล่วแล้วต้องแบบเดินผ่านช่องข้างๆได้อะไรแบบนี้นะ ผ่านซอกๆพวกนี้ แล้วตรงนี้อะไรศัตรูแน่เลย บอสป่ะ แป๊บนึงนะครับ เฮ้ย นี่ไงบอสจริงด้วย ไม่ใช่มอนมอนมอน เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ ผมต้องรอมันเดินก่อน เพราะว่าเราก็กลัวมันจะเดินมาโอ้ได้แล้วปลดล็อกเส้นทางใหม่ การจัดการศัตรูทุกตัวบางครั้งก็จะ ช่วยในภารกิจของเราได้ด้วย คุณปลดล็อก inventory ไอ้ขีดขีดนี่คือปุ่มไหนวะ อ๋อ ปุ่ม option ปุ่ม start มีดาบ ยังไม่มีโล่ไม่มีธนูนะครับ โอ้ปลดล็อก overworld เดี๋ยวก่อน ขอเข้าไปก่อน เฮ้ย สวยว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือผมยัง โอ้ย มาใหม่หมดเลยเหรอ เฮ้ย ไม่น่ารีบสู้มันเลยนะครับ อันตรายครับ ทางนี้ตกลงมันยังไง มัน directional stone มันสรุปคือยังไปไม่ได้แหละเนาะ แล้วทางเก่าๆ มันจะมีทางที่แบบเรายัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอไปเช็คดูก่อนว่ามันมีไอ้พวกแบบซอกหลืบอะไรเงี้ยที่เราควรจะผ่านได้ แต่เมื่อกี้เราผ่านไม่ได้ เนื่องจากว่า เรายังเดินทิศทางทะแยงอย่างนี้ไม่ได้ มีเปล่าไม่แน่ใจนะลองดู ผมว่ามันต้องมีบ้างแหละนะ มันไม่น่าจะแบบ ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้อีก ตรงนี้เดี๋ยวคงต้องกลับมานะ ต้องจำไว้ว่าตรงนี้มันมีขอบเศษหินอยู่ และ directional stone นี่คืออะไรวะ เออ เอาเป็นว่ามันยังไปไม่ได้แหละ แต่ว่าตรงนี้มันคือทางที่เรามาตอนแรกสุดป่ะ ผมขอเช็คอีกทีนึงเพราะว่าเราเป็นคนขี้งก นี่ไงทำไมตอนแรกไม่มา งง คุณปลดล็อกจุด save เออ นั่นน่ะสิ โอ้ทางข้างบนยังไม่ผ่านเลยเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห ปลดล็อกดาวอีกแล้วครับ ขอบคุณมากที่พามา ปลดล็อกการ์ดแบทไว้เล่น double twin คืออะไร double แปลว่าคู่ twin ก็คู่เหมือนกัน ไว้จับคู่อย่างเงี้ยไม่รู้ จับคู่สองอันก็เป็นคู่อยู่ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูทางต้นก่อน ทางเริ่มต้นนี่คือเริ่มต้นใช่ไหมปลดล็อกขึ้นมาเดินขึ้นมาจะซ้ายขวาอะไรเงี้ย ซ้ายเรามายังวะเฮ้ยยังไม่มา เกือบไปแล้ว เกือบพลาดไปแล้วไงเป็นไร เป็นไงล่ะ เออ เดี๋ยวเราตัดหญ้าให้ครบด้วยนะครับ เผื่อไว้ ปลดล็อกการ์ดออโตแรก ไป ข้างบนอาจโอ้โหกว้างว่ะ ผมนึกว่ามันโอ้โหถ้าเมื่อกี้รีบไปเลยนะไม่มีของให้ใช้นะเนี่ย ค่อยๆไปใจเย็นๆนะอันนี้หรือตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นว่ะ ครบแล้วมั้งข้างบนไปไม่ได้ละเรียบร้อยครับ ทางนี้ถูกปะถูกแล้ว มันยังไม่มีอะไรมาก ทางนี้เรียบร้อยแล้วแล้วทางขวาตรงนี้ข้างล่างอ๋อที่มันโดนบล็อก ไป ได้เวลาไปจุดใหม่กันละหรือตรงนี้อาจจะมีอะไรหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า ขอเช็คอีกทีนะตรงนี้มันบล็อกอยู่ มีอีกไหมอ่ะ หมดแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับ ไปเลยครับ พร้อมที่จะลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโย อ๋อนี่ไงมันจะมีดาวมีการ์ดอะไรข้างบนนี่ แล้วตรงนั้นก็มีจุด save เรา save ตรงนี้ได้ด้วยเหรอ save ไว้สู้กับตัวเมื่อกี้โอ้แสดงว่าเราเก่งกว่ามันเมื่อกี้นะ <laughs> ไหนดูซินี่ปลดล็อกกล่องอีกแล้ว Turn Based Battle การต่อสู้แบบ turn อุ้ยอ๋อนี่ไง การต่อสู้เกมเมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างนี้แหละบางทีก็สู้แล้วศัตรูอยู่ด้านหน้าเป็นรูปมาแปะด้านหน้าเราเลยหรือไม่ก็สู้ด้านข้างแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าสู้ด้านข้าง ก็เป็น turn นะครับโอเคเรียบร้อยได้เงิน50กริส ค่อยๆไป ผมว่ามันผมอยากแวะขอแวะก่อนได้ไหมเนื่องจากว่า คือเราต้องการนะครับ ต้องการของทุกอย่างในโลกนี้ <laughs> สไลม์ อันนี้เป็นการเล่นแบบไม่ใช่สลับกันเล่นไม่ใช่เราเขาเราเขาแต่ว่าเป็น ของเรากับเป็น turn ที่มันนับตาม time ตามเวลา Final ก็น่าจะนับแบบนี้ใช่ไหม โอ้ยโหมดเซเว่นโอเคครับขอบคุณครับปลดล็อกทางเดินแบบนี้ ที่เปิดตัวมาในปี 1990 เมื่อกี้ที่บอก โอ้ มันทำให้โลกของเรามันมีมิติมากขึ้นนะการทำให้มันแค่แบบแค่เป็นภาพ 2D นี่แหละแต่ว่าทำแนวนอนลงให้มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เอียงลงอย่างงี้นะอุ้ย เดี๋ยวก่อน ทางนู้นมันอ้อมไปได้ไหมไม่ได้อ๋อติดน้ำโทษโทษโทษโอเคเอานี้ก่อน places name โอเคปลดล็อกชื่อสถานที่ครับ The Meadow ทุ่งหญ้าวายมีอีกแล้วแป๊บนึงค่อยๆเราจะปลดออกมาทีละตัวแล้วค่อยๆสู้นะ เดี๋ยวก่อนโอ้ยมันมาทางนี้ว่ะ เฮ้ยอ๋อโล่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 ใช่ไหม โล่ใช่ไหมล่ะโล่โล่ ต้องระวังระวังระวังเพราะเรายังแทงข้างไม่ได้อะมันจะมีวิธีแทงข้างป่ะหรือต้องรอปลดล็อก มาได้แต่บนล่างซ้ายขวาแม้ว่าเราจะเดินงี้ก็แล้วนะ เดินงี้แล้วก็ตาม คือผมว่าตัวนี้มันเหมือนด้วงนะเวลามองข้างหลัง ปลดล็อกเชสว่ะ ไหนดูเด้ตรงไหน แถวๆนี้เข้าได้ไหมไม่ได้เลยตรงนี้ไม่ได้เลย บ่ได้เลย ต้นอะไรเนี่ย <laughs> ทางอ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ยมันจะมีทางไปต่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะเช็คก่อน เช็คให้ชัวร์ครับน่าจะหมดละตรงนี้น่าจะไปได้อ้าว แล้วกล่องอยู่ไหนวะ อ๋อตรงกลางเลยขอโทษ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  ปลดล็อกวิลเลจหมู่บ้าน ทำไมหมู่บ้านต้องมีเพลงน่ารำคาญด้วยว่ะเนาะ เขาบอกว่ามันน่ารำคาญ แล้วเรา warp มาเลยไม่ใช่หรอกผมว่าสถานที่ตรงนี้แหละคือหมู่บ้าน หรือเปล่าหรือมัน warp มามันอาจจะ warp มาก็ได้ว่ะ ดูเด้ จริงๆเพลงในหมู่บ้านในเกมผมก็ว่ามันไม่ได้น่ารำคาญอะไรหรอกนะปลดล็อก NPC อย่างน้อยก็มีคนให้พูด หมายถึงไปคุยด้วยหรือไม่ก็ได้โอ้เราเป็นเด็กแล้วเนี่ย เฮ้ยอ๋อเราเป็นเด็กจริงด้วยว่ะ Sorry I don't speak to children เพราะผมเห็นว่าสัดส่วนตัวละครมันเห็นไหม มันต่างกันมันตัวบนไอตัวนั้นมันสูงกว่า แป๊บนึงนะผมขอย้อนกลับไปหน่อยหนึ่งมันไม่ใช่จุดที่เราเมื่อกี้เราอยู่นะมันเป็นจุดที่ส่งมามั้งครับสงสัย teleport มาแล้ว บางเกมเนี่ยนะ เป็นภาพต้นไม้งี้ก็คือต้นไม้เลยเราตึ้งไปไม่ได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ ไปตั้งแต่แบบไฟล์ภาพแนวแบบกว้างคูณยาวอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีความสนุกสนานกันเลยเขาชอบบ่นถึงเด็กๆอยู่ตลอดเวลาทำนู่นก็ผิดทำนี่ก็ผิดทำอันนู่นไม่ได้อันนี่ก็ไม่ได้ ฉันอยากจะกินเมล็ดแห่งการเติบโต growth seed ฉันจะได้ไม่ต้องเป็นเด็กอีกต่อไป แต่ว่าเมล็ดพวกนี้เนี่ยมันจะอ๋อมันตกลงไปในบ่อน้ำไปแล้ว ฉันกลัวเกินกว่าที่จะเอามันกลับคืนมา ข้างล่างมันมืดมากเลย นี่เป็นคำใบ้นะครับในเกมเมื่อก่อนเรา สมัยนี้ด้วยแหละมันเป็นเนื้อเรื่องของ NPC อะไรเงี้ยเราอยู่ในหมู่บ้านเราก็ต้องเป็นผู้กล้าก็เดินมาสำรวจ มาเล่าว่าเจอสัตว์ร้ายเจออะไรหรือเปล่านี่มันเจอว่ามีเมล็ดมันมีเมล็ดอยู่ในบ่อน้ำเดี๋ยวค่อยไปเก็บ คุณปลดล็อกการเข้าบ้านได้แล้วนะครับ คุณสามารถเดินเข้าบ้านใครก็ได้ บุกรุกความเป็นส่วนตัวได้อย่างอิสระ เมื่อกี้ถ้าเกิดสมมติผมเดินเข้ามันก็เข้าไม่ได้ผมไม่รู้ นี่อะไรเหรอ ปกติมันอันนี้โรงแรมมะเนี่ย เอ๊ะทำไมมันมีแสงแต่เอ้ยเดี๋ยว Mind Fight by a Sephiroth โอเคมันดูไม่น่าสนุกที่จะน่าอ่านมันไม่น่าอ่านเลย ไม่สนุกที่จะน่าอ่านคืออะไร How to Save the World วิธีการปกป้องโลกโดยใช้ Hero Crystal โดย H Sakaguchi ฉันคงไม่ได้ต้องการมันอ้าวเหรอ มันล้อเกมอื่นใช่ปะ แต่ผมไม่ได้เล่น2เกมนั้นผมไม่รู้ Innkeeper คุณปลดล็อก Innkeeper แล้วก็คือนี่ เจ้าของโรงแรม คุณอยากจะนอนไหมใช้10กิลส์กลิส อ่านเป็นกิลกลิสไม่ใช่อ่ะไม่มีไม่เอา ผมยังไม่ได้โดนโจมตีเลยคุณปลดได้ potion มาว่ะ ต้องสำรวจให้ครบ มี monster 1,000 กับ1นะ1,000 กับ 1ตัว ที่สามารถสู้ได้ใน one shot shot เดียวเลยเหรอ โดยชักเอ็นชักนอริสเปล่าล่ะ นะครับ Hardcore Adventurer ผู้ผจญภัยที่แบบ hardcore มาก ตำนานภูตผีเคฟกา โดยชาวบ้าน น่าจะเป็นตำนานพื้นบ้านอะไรแบบนี้ เคฟกานี่มาจากเรื่องอะไรวะ ใครรู้บอกผมหน่อยนะ แต่ว่าเราอย่า spoil กันนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมเก่าก็ตามแต่อย่านะ ไม่ควรไม่ควร เอาแค่ว่ามันมาจากเกมไหนอะไรอย่างงี้พอละ อันนี้มันไม่พูดกับเด็ก บุกรุกล้ำบ้านเลยนะครับ เข้าบ้านคนอื่น นี่อะไรไม่มีอะไร ตรงนี้ก็เหมือน อ๋อเดี๋ยวดูก่อนปลดล็อก shopkeeper นี่ร้านค้าเด้อ สำรวจก่อน เฮ้ย เจอเงิน เฮ้ย ไม่คิดว่าจะเจอ เฮ้ย อย่างงี้ต้องคุยกับทุกอย่าง คุยกับโต๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวอะไร ขอโทษนะ สมาคมดาบแห่งชาติ ไม่อนุญาตให้เราขายของให้เด็ก อ๋อ อาวุธไง มันอันตรายนะครับ งั้นแสดงว่าต้องไปเอาเมล็ดนั้นก่อน ตรงนี้มีอะไรไหม วิธีการ cook อีมุก การทำเอาอีมุกมาทำอาหารโดย KFC อ๋อครับ เฮ้ย ช่วงนี้ผมจัดฟันอยู่ผมกินได้แต่มันบดนะ กล่องทั้งหมดเป็นของเราครับ All your chests are belong to us Lost in translation โอเคครับ มา คือมันทุกเกมมาแหละ ทุกเกมนี้ก็คือแบบ มันอาจจะไม่ทุกเกมก็ได้นะ แต่ว่าเราชอบ เราจะเจอบ่อยในเกม RPG ที่แบบเราเดินเข้าไปบ้านคนนั้นคนนี้แล้วก็เปิดของขโมยของกันไปเลยอะไรเงี้ย อ๋อเมื่อกี้คนละคนเหรอ คุยกับเด็ก ถ้าคุณไม่เป็นเด็กดี ผีเคฟกาอันชั่วร้ายจะมากินคุณ อ๋อ หลอกเด็กนี่หว่า เดี๋ยวผีจะมากิน เดี๋ยวตำรวจจะจับ เดี๋ยวรถตู้มารับไปขาย The door is locked ประตูล็อก คุณมาทำอะไรตรงนี้ เด็กๆคนไปนอน อ๋อเหรอ อ๋อ นี่ไงบ่อน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา ขอสำรวจรอบๆก่อน นี่อะไร มีไหม ตรงนี้มีไหม อันนี้มีไหม มีไหม มีไหม เข้าไปดูก่อน ให้ครบก่อน เดี๋ยวค่อยลง ปลดล็อกอะไร ปลดล็อกการ์ดโทก ดูดิ ตรงนี้มีอะไรป่ะ ไม่มี ไม่มีนะครับ ตรงนี้มีไหม Medium is the massage by M. McLuhan massage ตัวนี้มันแปลว่าการนวดอ่ะ มันไม่ใช่ medium มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าแบบ สิ่งที่เขานิยมกันในช่วงนี้ป่ะ medium มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยไหม The Ultimate Guide to Everything คำแนะนำสำหรับทุกอย่างโดย S. มิยาโมโตะ อัจฉริยะเหรอ ดูเดคุณเจอ potion อีกละ ใช้ไงวะ potion อ่ะ อ๋อเอ้ยน่ารักอะดูหน้าเราเด็กดูหน้าดูตาทำหน้าทำตานะครับ ไปไม่ได้แล้ว ไป กลับออกไปครับ เราได้เวลาลง บ่อน้ำแล้วหรือยังตอนนี้ไปไม่ได้ใช่ไหม อย่ามากวนสิไปเล่นกับเด็กคนอื่นไปอะไรเงี้ยโอ้ โดนไล่เลยอ่ะ ทำไมผู้ใหญ่ต้องใจร้ายกับเด็กด้วยล่ะครับ เรายังทำตัวเป็นเด็กที่ดียังขโมยของไม่ขโมยของเราแค่เอาของไปจากบ้านคุณแค่นั้นเอง ไปในบ่อน้ำไหมมันมืดนะไปครับ ปลดล็อกที่ลับ คุณมาทำอะไรที่นี่นะฮะนี่ไงเมล็ดนี่ไง แค่นี้เหรอมันมืดตรงไหนวะ กินแล้วแปลงร่างเป็นผู้ใหญ่ โอ้ยืดโอเคอ๋อนึกว่าจะยืดเฟรมอย่างเดียว โอเคครับ เด็กในวิดีโอเกมมันจะมีค่าอะไรโอ้โหครับมี เฮ้ย ผู้ใหญ่ท่าเปลี่ยนด้วยว่ะ เดี๋ยวขอสำรวจก่อนผมเป็นพวกชอบแบบ ขอให้ครบนี่ไงปลดล็อกการ์ด worm นะครับโอ้ แต่เราได้มาการ์ดเดียว เราจะเล่น double twin ได้ยังไงมันจะจับคู่ได้ยังไงมันต้องมี2ใบไม่ใช่ ถ้าผมเข้าใจถูก ไหนลองคุยใหม่สิ ฉันได้ยินเสียงแปลกๆมาจากถ้ำทางเหนือ ฉันได้ยินเสียงแปลกๆฉันได้ยินเสียงแปลกๆฉันได้ยินเสียงแปลกๆ <laughs> นั่นแหละ NPC ส่วนใหญ่จะมีสคริปต์เดียว A girl มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาหาเราก่อนหน้านี้เขาเป็นเพื่อนคุณหรือเปล่า A girl เหรอ เขาไม่ได้หมายถึงเราในตอนเป็นเด็กใช่ไหม A girl เหรอ ถ้ำ Crystal Cave อยู่ทางเหนืออันตรายมาก มันเหมือนกับจะมีผีเคฟก้าอยู่ที่นั่น ไม่มีผู้กล้าคนไหนที่เข้าไปแล้วกลับออกมาบอกเรื่องราวได้เลย ก็คือเขาเข้าไปแล้วเขาอาจจะอยู่กินในนั้นเลยก็ได้ไม่ใช่ อาจจะเสียชีวิตไม่รอดกลับมาเล่าเรื่อง เดี๋ยวขอคุยกับคนนี้สิ มี monster ในถ้ำข้างบน เราจะไม่ให้เราไปเขาจะไม่ให้เราไปถ้าคุณยังใส่ชุดอุปกรณ์อยู่แค่นี้ ผมก็ต้องไปซื้อที่ร้านนั่นแหละมั้ง ถ้าอยากจะไปอะนะมันก็เนื้อเรื่องมันก็เดี๋ยวไปคุยกับเด็กคนนั้นก่อน ฉันกินไปแล้วเมล็ดของคุณเดี๋ยวนะ ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้าน พาพานิก้า โอ้ครับผมขอให้มีความสุขเมื่อกี้ไม่ได้พูดกับเราแบบนี้นะ นี่ไงผู้ใหญ่ blah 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 โอเคมันเป็น step เดิมเลย เขาไม่คุยกับเราแล้วหรือเขาคุยกับเราแล้วเขามีสคริปต์เดียวก็ไม่รู้นึกว่าแบบพอเราแปลงร่างเป็นผู้ใหญ่เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ พอเราแปลงเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บ เขาจะเปลี่ยนคำพูดเฮ้ยคุณนี่เองคุณลงไปเก็บแล้วเหรออะไรแบบเนี้ย แหมมันน่าจะดีนะ ดูซิ เดี๋ยวแป๊บนึง มา ซื้อของ sell ของเดี๋ยวแป๊บหนึ่งซื้อ Potion Long Sword Copper Armor Phoenix Down Phoenix Down ไว้ทำอะไร Rare Card Rare Card ด้วย Copper Armor เรามีดาบ ไหนดูยังไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเอ้า ไอหน้าจอที่มันมีดาบ มีไอเทมอะไรนั่นมันไปไหนแล้วอ่ะ มันมีแค่ไอเทม เอ้า มันมีแค่อย่างงี้เหรอ เอ๊ะ เราต้องซื้อใหม่หมดเลยป่ะเนี่ย ลองดูซิ เราลองซื้อชุดเกราะก่อนแล้วกัน คุณซื้อ Copper Armor พลังป้องกันเพิ่มขึ้น อ๋อ ตรงนี้เหรอ อ๋อ ต้องซื้อใหม่เหรอ ซื้อใหม่กันนะ เมื่อกี้เรามีดาบแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ หรือปลดล็อกแค่ท่าโจมตีแต่เราแล้วดาบเราล่ะ อ่ะปลดล็อกดาบแล้วกันอ่ะ เออ แล้วเมื่อกี้ตอนเราสู้มันก็ฟันดาบอยู่นะ เข้าใจว่ามันเป็นแอนิเมชันแหละ แต่ว่าก็นึกว่าเรามีดาบแล้ว ปลดล็อกดาบแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ผมงงอ่ะ อ่ะ มันให้เราผ่านแล้วนะครับ ระวังตัวด้วยนะ คือมันเป็นต่อยเอาก็ได้มั้ง แต่เออช่างมันเถอะ บางทีแอนิเมชันมันก็มีแค่แบบเดียว บางทีเราใส่ชุดเกราะแล้วเนี่ย ตัวเราก็ยังใส่เขียวอยู่เลยเห็นปะ Force Fight อ้าว มีคนต้องการขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือ ฉันได้ยินเสียงคนร้องเรียกให้ช่วย เหมือนว่าเธอคนนั้นจะโดนโจมตีโดย monster เหล่านี้ Skaven โอเคครับ โอ้ โอ้ item potion ใช่ไหมโจมตีก่อน ว้าว เก่งจัง ตัวนี้มันได้ตีก่อนลองดู เผื่อเราเร็วกว่าอ๋อไม่ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอ้โห โคตรเก่ง ขอบคุณที่ช่วยเหลือเราจากการสู้กับ monster เมื่อกี้ ฉันต้องการคริสตัลในถ้ำเพื่อปกป้องหมู่บ้าน คุณจะช่วยฉันไหม No ไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วคุณจะมี choice ให้เลือก all force choice นี่ไง เป็นทางเลือกที่บังคับนะครับ เออ นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า scenario ก็คือเนื้อเรื่องไอ้ที่เขาผลิตออกมา มันไม่มีหนทางอื่นให้เล่น เกมเมื่อก่อนจะมีส่วนใหญ่เป็นทางเดียว โอเค ชื่อของข้าคือ เอาตามนั้นไปเลยแล้วกัน ผมไม่อยากแก้ชื่อ คาริส คาริสมาอยู่ในเพื่อนในทีมแล้ว แหม พูดอะไร เนี่ยนอตอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวขอแวะก่อน ผมอยากจะแวะก่อน มันมี อ๋อ มันไม่มีให้ไปโถย อ้าว เฮ้ย โอเคครับ สไลม์ ทำไมเลือดเยอะจัง 70 เลยเหรอ ผมกำลังจะตายหรือเปล่าเนี่ย magic มีอะไร มี heal ด้วยเหรอ ขอบคุณ 45 นะครับ เลือดเรา ผมอยากจะให้ HP ในเกมอ่ะ มันมีบอกสูงสุดด้วย ของเราตรงนี้มันจะมีบอก 44 เต็มร้อย แต่ว่าของ c a r i s เนี่ยมัน 70 แต่ว่าในเกมตอนเล่นมันไม่บอก เดี๋ยวสงสัยมันคงบอกทีหลังมั้ง ต้องไปปลดล็อกมาอีกเหรอ